ว้าว ว้าว จิมบีนข้างบนนี้ค่ะ 9 บาท 9 บาท แจ็คดาเนียล สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศแสนดีเราก็เลยรีบออกมาค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากๆ แล้วก็วันนี้ก็มีแดดด้วยค่ะ แต่งตัวกันอุ่นๆ แล้วมาช่วยเราเก็บขวดกันด้วยกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ว้าว วารุตาเห็นหนึ่งกระป๋อง ขอเป็น 9 บาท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  โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ขอเก็บ ขอเก็บ ได้แล้วค่ะ ไป ไปลุยกันต่อเลย ว้าว วารุตาเจออีกหนึ่งกระป๋อง ขอเป็น 9 บาท 9 บาท โอ้ย 9 บาทที่ไหนกันเนี่ย ไม่มีสักกระบาทหนึ่งเลยค่ะ เสียใจวารุตาได้ 0 บาท มาเนี่ย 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 ไปกันค่ะ ไปเดินหา money money กันค่ะ money อยู่ไหน นี่ค่ะ ไปกันค่ะ แต่ต้องเดินระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะช่วงนี้หิมะกำลังละลาย แล้วก็กำลังลื่นแบบ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็มีผู้คนเดินกันประปรายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดเอากระป๋องที่เราได้ไปคืนกันก่อนนะคะ ผักไม่มีเลยค่ะ เขาไม่ได้วางข้างนอกก็อยากไปซื้อผักเข้าไปข้างในห้างกันเลยนะคะ อากาศเย็นแบบนี้ ผักทนไม่ไหวค่ะ เข้าไปเลยชายหนุ่ม ช่วงระหว่างรอขอดูกุหลาบหินก่อนค่ะ ดอกสวยจังเลย ตู้เต็มค่ะ วรุตาได้มา1ยูโร63เซนต์แต่ยังมีอยู่ในถุงเมื่อกี้โชคดีวรุตาได้มาจากในขยะอีก3กระป๋องกระป๋องละ9บาทได้มาอีก27บาทสุดยอดสุดยอดได้มาอีก75เซนต์นี้ไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ2ยูโร50เซนต์พร้อมกับเงินที่เจออีก1เซนต์มาแล้วจ้ามาแล้ว เดินกันยาวๆกับวารุตากับเราด้วยกันนะคะวันนี้ ท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆ2ยูโร50พร้อมกับเงินอีก1เซนที่วารุตาเจอนะคะวันนี้วารุตาได้แบงค์แดงอยู่ในกำมือแล้วค่ะปลื้มใจมากๆกับบรรยากาศที่แสนสดชื่นในวันนี้ค่ะ อ่าฮะ อุ้ยบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยวันนี้ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เราได้มีโอกาสมาเดินท่ามกลางบรรยากาศที่สวยสดงดงาม
Oder wenn wir in der Mitte dann
Ja.
Ja, oder zurück.
Ja. Kann man so gucken, so hier, guck mal, die Sonne scheint. ริมแม่น้ำรัวค่ะ
เดินไป
โอ
บน้เส้นทางชีวิต
ยแสงแด ด สวยมาก
ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น
วารุตาเห็นขวดไหมอ่ะ
พ่อเรา เคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บน
อ๋อนี่ค่ะ3 บาท3 บาทขอเก็บก่อนค่ะท่ามกลางบรรยากาศแสนสวย
ฐาน พาตนเอง
กับ3บาทค่ะ
กล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเองธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมพา ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบานเบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา
มักมักมัก
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป
ดูเจ้านกน้อยเขาไม่กลัวคนเลยค่ะ
เราใช้ ธรรมะสอนตน
นี่ค่ะ ว้าว น่ารักมากๆเลยค่ะ
แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียงบทเพลงพอเพียง
เดินกันต่อ กันเลยค่ะร้านขนมปังหัวมุมนี้ก็ยังเปิดอยู่นะคะ
ของวารุตา
เดินกันต่อเลยค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  เดี๋ยววารุตาจะไปดูตรงป้ายรถเมล์นะคะ ว่ามีไหมขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้เริ่มมืดครึ้มลงมาทุกทีแล้วค่ะ อุ๊ยเสียดายกระป๋องนมนี้ไม่มีค่าขวด ไม่มีเลยค่ะวันนี้
ขวดพลาสติก
วารุตาเดินต่อ
มากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
เดินต่อด้วยความสบายใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีแบงค์แดงอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วค่ะ
มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ
มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ
ถ้าเรามีเงินเราไปที่ไหนเราก็สบายใจค่ะ
บอกกับตัวเองเรื่อยไป
เพราะว่าเงินก็จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางให้กับเรา
เราใช้ ธรรมะสอนตน
เขาจะเป็นผู้ช่วยเรา เขาจะเป็นเพื่อนให้กับเรา เราอยู่ที่ไหนเมื่อมีเงินเราก็อุ่นใจค่ะ ไปกันเลย
แสงแด
ลานจอดรถในยามที่
ด ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงาม
แสง
ด้วยธรรมชาติสร้าง
พระอาทิตย์ยังไม่ ลับขอบฟ้าไปนะคะ
ชีวิต
เราก็สามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
บนทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเ
วรุตาอยากมาตอนกลางวันแบบนี้มากๆเลยนะคะ
ชีวิตจึงบรรเล ง
แต่ก็
บทเพลงชื่อความพอเพียง
ความไม่สะดวก มาดู ลานจอดรถขอให้วรุตาได้เจอ
ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
อุ้ย ใครเอารองเท้ามาทิ้งคะเนี่ย นี่ค่ะ น่าเสียดายจัง ฮัสซู เบะปาก สามีเบะปากบอกไม่มีไม่มี คือการเก็บขวดนะคะ บางครั้งเราก็ต้องมีก็เรียกว่าจังหวะเวลาในการเดินเก็บด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ดื่มประจำหรือจำนวนผู้คนเขายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องมาดื่มประมาณนั้น คือบางครั้งเวลาหรือจังหวะ มันก็มีผลต่อการเดินเก็บขวดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บรรยากาศเริ่มมืดลงไปทุกทีเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาขอดูตรงป้ายรถเมล์มีขวดให้ไหม
Ja, wie wo, was,
ว้าว ว้าว จิมบีนข้างบนนี้ค่ะ9 บาท 9 บาท แจ็คดาเนียล เดินต่อเลยค่ะ ว้าว วารุตาเจอ3 บาทนี้ค่ะ ขอเก็บก่อนเลย3 บาท ได้อีก3 บาทชื่นใจจังเลยค่ะ เราเดินใกล้จะครบรอบแล้วนะคะ ไปลุยกันต่อเลย ตะวันก็เริ่มมืดลงมาทุกทีแล้วค่ะ ขวดอะไรเอ่ย อ๋อ ไม่มีค่าขวดเสียดายจังเลยค่ะ โอ้ยถ้าเป็นข้าวขวดวรุตาก็ได้อีก9 บาทค่ะ สามียืนรอนู้นค่ะ
Die zwei Frauen, die immer kommen hier bei uns.
ว้าวว้าวขอเป็น9 บาท 9 บาท 9 บาท อุ้ย9 บาทนี้ค่ะ โชคดีโชคดี ใกล้จะถึงห้างได้อีก9 บาท โชคดีมากๆเลยค่ะ ว้าววรุตาเจออีก3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ ใกล้จะถึงห้างเจอรัวๆแบบนี้ชื่นใจชื่นใจ ว้าวเจออีก9 บาทเรดบูลนี่เก็บ วรุตาได้อีก 83 เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ 83 เซนต์ ได้มาเพิ่มอีก 30 บาท นั่นก็คือเราได้ 130 บาทกลับบ้าน แบงค์แดงๆวันนี้ ชื่นใจกับบรรยากาศที่แสนสวย แถมเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราก็แสนสวยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาอุ่นใจมากๆเลยค่ะ ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ เอาเงินไปใส่กระปุกค่ะ ก็ฝากให้ทุกๆท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ย้ำเสมอเรื่องสุขภาพของวรุตาเองของแฟนเองแล้วก็ของทุกท่านด้วยนะคะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ อย่าลืมดูแลเขาให้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย